นิยายลับแล 2024 บทนำ ลับแล 2024 หมอกบางเบาปกคลุมทั่วเมืองลับแลดั่งม่านสีขาวที่ซ่อนความลับไว้เบื้องหลังณจุดหมายปลายทางแห่งนี้ นายแพทย์ธีร์ วัย 35 ปีก้าวลงจากรถโดยสารด้วยความรู้สึกตื่นเต้นปนประหม่าเขาเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งแพทย์ประจำโรงพยาบาลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อด้วยความหวังที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ห่างไกลขณะที่เดินสำรวจเมืองธีร์รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกประหลาดที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนบ้านเรือนโบราณผสมผสานกับอาคารสมัยใหม่อย่างลงตัวผู้คนยิ้มแย้มเป็นมิตรแต่แววตากลับซ่อนความลึกลับบางอย่างไว้เสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านเกี่ยวกับตำนานเมืองลับแลมาเข้าหูทำให้ธีร์อดสงสัยไม่ได้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มและมิตรไมตรีนั้นซ่อนความจริงอันน่าตื่นตาตื่นใจอะไรไว้บ้างระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาลธีร์ได้พบกับอาจารย์มีนาโดยบังเอิญหญิงสาววัย 32 ปีผู้มีดวงตาเป็นประกายและรอยยิ้มที่ชวนและหลงใหลเธอเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอทั้งคู่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างตั้งแต่แรกพบราวกับโชคชะตาลิขิตให้พวกเขามาพบกันในดินแดนแห่งนี้แต่เบื้องหลังคอ ความสงบสุขและความงดงามของเมืองลับแลกลับมีเงาแห่งอันตรายและความลับที่รอการเปิดเผยเมื่อคืนแรกที่ธีร์เข้าเวรที่โรงพยาบาลเขาได้พบกับผู้ป่วยที่มีอาการประหลาดเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยหลักการแพทย์ทั่วไปนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาและมีนาต้องร่วมมือกันไขปริศนาของเมืองลับแล 2024 ที่ซ่อนความจริงอันน่าทึ่งและอันตรายไว้ในทุกซอกทุกมุม